ใส่ลงไปในกระทะ แล้วปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับซาลาเปาสูตรทอดน้ำทอดในกระทะง่ายๆแบบนี้นะคะ ใส่ไส้ถั่วดำค่ะ ถั่วดำไม่ต้องนำไปต้มด้วยนะคะ ใช้วิธีปั่นง่ายๆ และแป้งซาลาเปาที่ห่อไม่ต้องใช้เวลานวดด้วยนะคะทำง่ายมากๆเลย ทำกินก็อร่อย ทำขายก็ได้ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยน้ำตาล 2 ช้อนชา เกลือเล็กน้อย เบกกิ้งโซดาที่ปลายช้อน ผงฟูที่ปลายช้อนเหมือนกัน น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนแป้งจนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ แป้งจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆใช้มือนวดให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ นวดจนได้แป้งเนื้อนวลๆแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้เวลาพักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมง มาเตรียมทำไส้กันค่ะ ไส้ถั่วดำ เจ๊ปานเอาถั่วดำมาแช่น้ำ1คืน นิ่มแล้วนำมาใส่ในโถปั่นเลยนะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าตามลงไป ปั่นจนถั่วละเอียดเลยค่ะ ความละเอียดของถั่วดำแล้วแต่เพื่อนๆพอใจเลยนะคะ เจ๊ปานก็ไม่ได้ละเอียดมากค่ะ พอจะมีเนื้อสัมผัสของถั่วให้เห็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำมาตั้งใส่กระทะไฟกลาง ค่อยๆกวนจนกว่าถั่วจะนิ่มและสุกค่ะ ถั่วเริ่มนิ่มสุกแล้วน้ำเริ่มเหนียวงวด ใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือเล็กน้อย ความหวานสามารถเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ กวนจนกว่าทุกอย่างจะแห้งแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ค่ะ แป้งซาลาเปาใช้ได้แล้ว นำแป้งสาลีแห้งๆ ใส่ลงไปที่เขียงนะคะ เสร็จแล้วนำแป้งมานวดให้นิ่มสักพักหนึ่งค่ะ ค่อยๆคลึงให้เป็นแนวยาวนะคะ แล้วก็แบ่งแป้งให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ ใช้มีดหั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ ปั้นแป้งให้เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วแผ่แป้งออกมาเป็นแผ่นๆออกมาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อแป้งไม่บางเกินไปและไม่หนาเกินไปนะคะ ได้แบบนี้แล้วใส่ไส้ถั่วดำลงไปเลยค่ะ ค่อยๆจับจีบแป้งให้ประกบกันนะคะ เพื่อที่จะห่อให้ไส้ถั่วดำอยู่ในเนื้อแป้งเลยค่ะ เก็บมุมแป้งให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆปั้นแป้งซาลาเปาไปเรื่อยๆนะคะ แป้งที่เจ๊ปานใช้จะได้ซาลาเปาประมาณ 6 ลูกค่ะ จะสนุกก็ตอนห่อนี่เอง ใส่ไส้เข้าไปเลยนะคะ ทำเองใส่ไส้แน่นๆเลยค่ะ ค่อยๆจับจีบแป้งให้ประกบกันนะคะ แล้วก็ให้ไส้ของถั่วดำอยู่ในเนื้อแป้งแบบนี้ เก็บมุมแป้งให้เรียบร้อยค่ะ ได้ซาลาเปาหน้าตาดีสวยงามมากๆเลย ตกแต่งหน้าตาความสวยงามด้วยงาดำแบบนี้นะคะ เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ แปะงาดำทั้งสองด้านเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่น้ำเปล่าลงไป ค่อยๆวางซาลาเปาใส่ลงไปในกระทะ แล้วปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ครบเวลาแล้วนำซาลาเปามากลับด้านเลยค่ะ น้ำในกระทะก็เริ่มแห้งนะคะ กลับด้านจนครบแล้ว ใส่น้ำเปล่าเทลงไปเลยค่ะ แล้วปิดฝารออีก 10 นาที ดูผลงานกันเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ซาลาเปาทอดน้ำที่หน้าตาน่ากิน ตอนนี้กลิ่นซาลาเปาไส้ถั่วดำหอมทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็กลับด้านไปมาจนมั่นใจว่าซาลาเปาสุกทั่วแล้ว ก็นำขึ้นได้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเป็นมื้อเช้า มื้อสะดวก มื้อของว่างทานเล่น ทานกับชากาแฟ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนไส้ที่เหลือเพื่อนๆเก็บไว้ทำไส้ต่อไปได้นะคะ ซาลาเปาทอดน้ำสูตรทำเอง ไส้ถั่วดำ หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ หอมอร่อยเนื้อแป้งนุ่มมาก เจ๊ปานขอตัวไปทานซาลาเปาก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณค่ะ